สวัสดีค่ะ ดิฉันนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต ในวิดีโอนี้จะพูดถึงโปรเจกต์เว็บแอปพลิเคชันป่ายางค่ะ สมาชิกในทีมพัฒนาป่ายางทีมประกอบไปด้วย นางสาวชนิกานต์ ปิยพงษ์ นางสาวอรไท อ๋องสกุล และนางสาวกนกวรรณ น้ำสงวนค่ะ ในหัวข้อแรกนะคะ หลักการและเหตุผล ยางพาราเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย มีการปลูกยางพารากันอย่างแพร่หลายกันเกือบทั่วทั้งประเทศไทย เกษตรกรสามารถนำยางพาราไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมาย ดังนั้น ในการดูแลสวนยางพารา ต้องมีการวางแผนและการจัดการที่ดีเพื่อให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ซึ่งโครงการเว็บแอปพลิเคชันป่ายางนี้จะช่วยให้เกษตรกร สามารถนำข้อมูลมาจัดการและวางแผนในการพัฒนาสวนของตนเองได้อย่างถูกต้องและสะดวก ที่มาและความสำคัญ เกษตรกรส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุที่มีอาชีพอื่นและไม่ได้ดูแลสวนยางพาราด้วยตนเอง การจัดเก็บข้อมูลต่างๆไม่เป็นระบบ เก็บข้อมูลในรูปแบบกระดาษหรือเศษกระดาษ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาคือข้อมูลอาจสูญหายได้และยุ่งยากในการค้นหาข้อมูลย้อนหลัง ณ ปัจจุบันยังมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับสวนยางพารายังมีน้อย ส่วนใหญ่เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับราคาน้ำยาง ดังนั้นเว็บแอปพลิเคชันป่ายางจะช่วยให้ผู้ใช้งานเจ้าของสวนยางพารา สามารถวางแผนการทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการข้อมูลแก่เจ้าของสวนยางพารา เพื่อป้องกันการสูญหายของข้อมูล เจ้าของสวนยางพาราสามารถทราบข้อมูลได้ทุกที่และทุกเวลาจากเว็บแอปพลิเคชัน เทคโนโลยีที่ใช้พัฒนา ได้แก่ Figma Visual Studio Code GitHub PostgreSQL DBeaver Postman และ Google Cloud ค่ะ และภาษาที่ใช้พัฒนานะคะ ได้แก่ Vue Node.js ซี เอส เอส และ Corsa ค่ะ โดยเจ้าของสวนยางพาราสามารถใช้งานได้ผ่านมือถือหรือคอมพิวเตอร์ สื่อสารผ่านอินเทอร์เน็ตในการรับส่งข้อมูลผ่านเซิร์ฟเวอร์ ในการใช้งานป่ายางเว็บแอปพลิเคชัน เจ้าของสวนยางพาราสามารถล็อกอินหรือลงทะเบียนเพื่อเข้าสู่ระบบ ซึ่งระบบจะมี สาม ฟังก์ชัน และใช้ Firebase และ Google Cloud ในการจัดการฐานข้อมูล ต่อมาจะเป็นตัวอย่างการใช้งานเว็บแอปพลิเคชันป่ายาง ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ฟังก์ชันได้แก่ ข้อมูลสวน รายงานผลการผลิต รายรับรายจ่าย โดยฟังก์ชันแรกข้อมูลสวน เจ้าของสวนสามารถเพิ่มที่อยู่วันที่ปลูกยาง พันธุ์ยางที่จะปลูก และมีเนื้อที่ในสวนเท่าไหร่ สามารถเพิ่มผู้ดูแลได้หนึ่งคน โดยข้อมูลสวนจะแสดงผลผลิตของสวนเป็นกราฟเป็นรายปี ต่อไปหน้ากิจกรรม เจ้าของสวนสามารถเพิ่มกิจกรรมในรูปแบบปฏิทิน ว่าจะทำอะไรภายในสวนบ้าง และสามารถแก้ไขและลบกิจกรรมได้ ต่อไปจะเป็นรายรับรายจ่าย เจ้าของสวนสามารถเพิ่มรายรับรายจ่ายได้ โดยกดที่ปุ่มบวกก็จะแสดงหน้าเพิ่มรายรับรายจ่าย เจ้าของสวนยางพาราสามารถกรอกข้อมูลต่างๆได้ โดยข้อมูลจะมาโชว์ที่หน้าปฏิทิน เมื่อกดวันที่ที่ได้บันทึกจะโชว์ข้อมูลที่ได้กรอกลงไป ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของโครงการ หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่นี่ ขอบคุณค่ะ